สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็จะมีแนวทางเลขเด่นของแม่วินครับพี่น้องเนาะครับเก่ามาเชียร์กะลงแนวทางเลข ดับแม่วินไปให้พี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผม ดับล่างห้ากับเก้าครับพี่น้องเนาะครับ ดับล่างห้ากับเก้า แล้วก็ เลขไม่มาด้วยกันล่าง ศูนย์ สาม แปด เก้า เลขไม่มาด้วยกันบนครับสอง สาม สี่ เจ็ดครับคลิปแรกได้ลงไปให้พี่น้อง เอฟ ซี แล้ว ครับพร้อมกับเลขจับคู่ล่างครับพี่น้องเนาะครับ คลิปนี้ แม่ก็มีเลขเกิดหรือว่าเลขจับคู่บนเด้อครับผมครับพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางนำกันเพราะว่า เก่ามาเชียร์เอาแต่เลข เด่นแม่มางวดว่างหันครับพี่น้องเนาะเขาเทิงบนเทิงล่างครับผม ครับ งวดนี้อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับพิจารณาเบิ่งเพื่อได้โชคได้ลาภนำแม่วินเด้อครับผมครับเลขเด่นบนแล้วก็เลขจับคู่ครับพี่น้องเนาะ ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับแม่วินครับผมเลขบนจับคู่ ครับ เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณแม่วินเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็น กำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำชัยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขแม่วินเลขบนกันเลยครับ
ฮัลโหล
แม่วินครับเก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับหวัดดีเก่ามาเซีย
ครับ แม่ อัน
ครับ
งวดว่างหันเลขเลขเด่นบนกับเข่าเนาะแม่เนาะ
แมน
ครับ เลขเด่นบนกับเข่า
เด็กเด่นเรื่องบนเรื่องล่างเขา
ครับ แม่น อ่าเก่ามาเชียร์ก็เลยอยากจะมาให้แม่ จับคู่ให้พร้อมครับผมบาดนี้ ครับ
จับคู่จับคู่ข้างบนนี่บ่
แม่นครับผม ครับลองเบิ่งดูแม่ครับพร้อมกับเลขเด่นบนนี่นะครับผม
อ๋อ เออ เอาเอาเลยบ่
เอาเลยครับแม่ครับผม
อันให้ ให้ เอฟ ซี เพิ่นกลับเอาเนาะ
ครับแม่กลับเอานำ
เฮ้อกลับไปโลดบ่
บ่บ่ครับผมเดี๋ยวเก่ามาเชียร์เขียนว่ากลับด้วยก็ได้ครับ
เออเออเอา ห้าเอาห้าเก้าห้าหนึ่ง
เดี๋ยวนะแม่เลขเลขเด่นบนตัวใดครับผม
เลขเลขเด่นบนนั่นศูนย์กับหนึ่ง
โอ้สองตัว
แมน งวดก่อนมันสามตัว
หมดก้อนมัน อีหยังก็แม่มีหานี่แหละ
สี่ห้าหก
สี่หาหกครับผม
แมน
งวดนี้ได้ศูนย์กับหนึ่ง
วันนี้ได้ศูนย์กับหนึ่ง
งวดก่อนสี่ห้าหก ครับผมเอาแม่จับคู่ป่ะนี่
กับคู่กับห้าเก้าห้าหนึ่ง
ห้าเก้าห้าหนึ่ง
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
หกเก้า หกหนึ่ง
หกเก้าหกหนึ่ง
หกศูนย์
หกศูนย์
เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์
เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์
แปดเก้าแปดหนึ่ง
แปดเก้าแปดหนึ่ง
แปดศูนย์
แปดศูนย์
อ่ามีเท่านี้ล่ะ
ครับ
กลับพร้อม
กลับด้วย
บนอย่างเดียว
อันที่บ่ติดเลขวิ่งนี่แหละครับผม
อันที่บ่ติด เลขวิ่งอันศูนย์กับหนึ่งนี่บ่
แม่นครับผม
เฮากะ ซื้อคือกันแบบที่ว่าแม่วินเฮ็ดมาได้ คันบ่คัน เอฟ ซี บ่มัก ที่แม่วินจับให้ก็ให้ เอฟ ซี อันจับเอาเอาเขียน
จังไหนครับแม่ไอตัวประกบนี่บ่
ห้า ห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่งให้ เอฟ ซี เพิ่นกลับเอาให้จับใส่เอาจังซี่นะ
โอ้เลขวิน
เลขวิ่นกันนี่
ห้ายังกับแม่
ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ด
แปดเก้าศูนย์หนึ่ง
แปดเก้าศูนย์หนึ่ง
เออให้ เอฟ ซี เพิ่นจับอยู่หั่นล่ะบ่พลาด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัว
แม่น
เลขวิน
บัดแม่วินก็เลยมาดึงมาดึงออกตัวเด่นเด่นหนึ่งกับศูนย์ออกมาประกบซุมนี้หั่นนะ
อ๋อความหมาย
เออ บัดนี้ก็แม่วินก็อัน จับใส่ให้
จับเกี่ยวกันนำครับผม
แม่น ก็
โน้นี่แหละครับผมที่มาของเลข
ก็ ให้ เอฟ ซี จับวินใส่กันเด้อเลขเจ็ดตัวนั่นเด้อ
ครับผม
แม่แม่วินก็จับให้ได้ซ้ำนั่นน่ะนะ
ครับ
อ่า
ถ้าถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ว่าตัวใดติดศูนย์ติดหนึ่งก็ลองดึงออกไปอีกก็ได้ครับผม เฉพาะติดศูนย์ติดหนึ่งเอาศูนย์กับหนึ่งมาประกบก็ได้ครับผมห้าหกเจ็ดแปดเก้า
จ้ะ
นี่แหละครับ นี่คือแนวทางเลข อ่า บนของแม่วินเด้อครับผม ตอนนี้มีในใจบ่ครับแม่
ฮะ
มีแบบหนักๆบ่ครับผม ชอบซ่อนตัว
มี มีแบบหนักๆนี่ แม่วินสิมักนี่แหล้วมัก เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์นี่แหล้ว
อ๋อเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์
แม่น
ครับ แต่ว่าเมดนี่ก็บ่หลายหางแล้วครับผม ลอง
บ่บ่หลายเฮาบ่ได้เฮาบ่ได้คูณโลเฮาบ่ได้คูณล่างเฮาซื้อแต่บนน่ะนะ
หยิบจับ ไว้จักหน่อย แม่นครับแม่
อืมบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
นี่แหละครับพี่น้องเนาะเบิ่งเปรียบเทียบเลขเด่นเลขชน หลายๆสำนักมาเปรียบเทียบกับแม่วินก็ได้ครับผม ครับ
จ้ะ
ต้องมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะ เลขศูนย์กับหนึ่งนี่ต้องมีให้เห็นครับผม เพราะว่างวดว่างหันก็ สี่ห้าหกครับผม ครับเข่าทั้งหาทั้งหกครับพี่น้องเนาะ งวดนี้ได้สองตัวเนาะแม่เนาะ
จ้า
ศูนย์กับหนึ่งครับ
ศูนย์กับหนึ่งคันคันคัน เอฟ ซี เพิ่นมักอันเลขเก็ดตัวก็ให้ให้จับวินใส่กันอยู่หั่นล่ะบ่พลาดดอก
ครับ แม่เฮ็ดเลขวินมาให้พร้อมครับผม
จ้ะ
เอาเก่ามาเชียร์ก็สิรบกวนเวลาพักผ่อนแม่ซ้ำนี้เด้อครับผม
ครับผม
ครับ ขอบพระคุณแม่วินครับผมอยู่ดีมีแห้งเด้อแม่ร่ำรวยไปน้ำกัน
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม เลขเด่นบนแม่วินคือศูนย์กับหนึ่งครับผมงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมงวดที่ผ่านมาที่เก่ามาเชียร์เอามาลง แม่บ่ไทยจับคู่ให้ครับพี่น้องเนาะแม่ให้ตัวตัวเด่นคือสี่ห้าหกครับเข่าทึ่งมาหากับหกเลยครับผมงวดนี้ได้สองตัวเด้อครับพี่น้องศูนย์กับหนึ่งครับแม่จับคู่ให้พร้อมหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี อ่ามักวินกับมีวินอยู่เด้อครับผมเลขวินของแม่บนอย่างเดียวครับผมห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งครับผมครับดึงเด่นออกมาก็คือศูนย์กับหนึ่งครับผมจับคู่มีห้าเก้าห้าหนึ่งห้าศูนย์หกเก้าหกหนึ่งหกศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดเก้าแปดหนึ่งแปดศูนย์ครับพี่น้องเนาะครับนี่คือเลขบนอย่างเดียวเด้อครับผมกลับด้วยครับเอาครับพี่น้องครับผมถ่ายคลิปนี้ครับพิจารณาเบิ่งไปน้ำกันเด้อครับผมแนวทางเลขของแม่วินเลขบนครับพี่น้องเนาะติดศูนย์กับหนึ่งครับงวดนี้พี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองอ่ารับชมรับฟังบ่ว่าจะเป็นเลขคุณลุงลอตเตอรี่ครับผมเลขปลาเล็กครับพี่น้องเนาะเลขเด่นเพิ่นลองมาจับคู่ประติดประต่อเอาครับผมครับเอาเพื่อได้โชคได้ลาภนำกันเด้อครับผมนำมาเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับนอกจากแม่วินจะมีเลขดับล่างแม่นๆเพิ่นก็ยังมีเลขเด่นบนเลขจับคู่บนเลขเด่นล่างเลขจับคู่ล่างมาให้พี่น้อง เอฟ ซี พร้อมครับผมครับท้ายคลิปนี้ขอให้ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับผมสิบหกกรกฎาคมหกสิบหกสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ